Bad girl, huh? I'm a nice guy. Liquor in my cup, I gotta really toughen up. Yeah, nurse strap, huh?
โอเค ก็ต้องใช้ตีนสวัสดีทุกคนด้วยเลยนะ เดี๋ยววันนี้นะฮะ เราจะมาเปิดกิจกรรมเนี่ย มาช้าหน่อยแต่ก็มานะ เอ่อ จะบอกก่อนว่าเราจะมาเปิดด้วยงบน้อยนะ ซึ่งผมก็ไม่อยากจะเติมเยอะด้วย เพราะว่ามันก็เป็นแค่เกมอะเนาะ เออ ซึ่งคิดว่างบเท่านี้ก็ทุกคนน่าจะมีเติมได้แหละ น่าจะเก็บเป็นเติมได้เลยนะ เออ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเติมทั้งหมดสามร้อยบาทนะ ก็คือสามสิบเหรียญนะฮะ แล้วก็แถมหนึ่ง <laughs> รับฟรีนะฮะ เออ ไม่ใช่รับฟรีสิ ไอมีเหลืออยู่นะ หนึ่งพัน ไอนี้พอดี หนึ่งพันไอเนี้ย เออ ซึ่งวันนี้นะ เราก็จะมาเปิดกันนะฮะ เราจะบอกว่าเปิดทีละหนึ่งนะฮะ บอกเลยว่าทีละหนึ่งนะฮะ อาจจะมีดวงก็ได้นะ เออ ทีละหนึ่ง เออ เอาเราจะเปิดทีละหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดอันนะ แล้วก็จะเปิดสิบหนึ่งอันนะฮะทุกคน แบบสิบหนึ่งครั้งอะ ผมจะไปเปิดแพ็คกันเลยนะ อ้อ ลืมไปนะฮะ วันนี้นะ ผมใส่ชุดนะฮะ ให้เกียรติกับตำนานที่เพิ่งเสียชีวิตนะฮะ นี่ ไหนละ เออ นี่ ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ ผมก็เป็นตำนานคนหนึ่งเลยนะ เดียโก้มาราโดน่านะฮะ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีจัดทีมนะฮะ อ่า เขาเรียกจัดทีมทีมชาติอาร์เจนตินานะฮะ ไปลงเล่นนะฮะ ในในแรงเนี่ยแหละฮะ เออ แบบการไว้เอาอะไรให้เขานะครับ โอเค ไม่พูดมากละ เออ ไปชมกันเลยดีกว่า ไป ผมจะเริ่มกดแล้วนะ รัวๆนะ ผมจะไม่พูดมากนะ เออ มาละหนึ่งโอ้โห เยี่ยมันเกลือจัดเลย อ้าว มาอีกหนึ่ง บอกเลยเป้าหมายนะ เกินพันเอ็มก็ ก็โคตรคุ้มแล้วอ่ะ เออ ถ้าเกินนะ อืม มาอีกหนึ่ง อุ้ย มาอีกหนึ่ง เดี๋ยวเลย มารัวๆวะ ผม ผม ผมเปลี่ยนใจแล้วทุกคน ผม ผมว่า ว่า เอ่อ <laughs> กดทีละหนึ่งตลอดดีกว่า รู้สึกว่าแบบ มันน่าจะคุ้มกว่ากด กดทีเดียว เอ้ย กดแบบสิบทีเดียวมันไม่คุ้มว่ะ เฮ้ย มาหน่อยดิ เฮ้ย มา มาหน่อยดิ ขอ ขอแบบสองเลยนะ เออ สักอัน นี่โคตรเหี้ยเลย มาหนึ่ง ขออีกอันได้ปะ โอ้โห อันซ้าย โอ้โห ไอ้เหี้ย หมดแล้วนะ หมดแล้ว <laughs> เราจะเอาเป็นอะไรเดีย อันนี้อะไรอะ เอา เอาอันนี้แล้วกันนะ ทีเดียวนะ อันเดียวนะ เออ ดีไหมวะ ดีแหละ เออ อันนี้นะ เออ ไอ้เหี้ย อ่ะ แล้วอันนี้ด้วย ทุกคน ไอ้สัตว์เอ้ย มันจะคุ้มไหมล่ะ ไอ้เวน อันนี้ก็ทำเป็นให้ทุกคนดูนะว่ามัน มัน มันจะได้มายังไงนะ ซึ่งก็ทำให้ดูอ่ะ เออ ว่ามันคุ้มหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจหรอก แต่ดูทรงแล้วไม่น่าคุ้มว่ะ อ่ะ เงินตีว่าร้อยเอ็มนะ อ่ะ ขอแค่พันเอ็มเกิน คุ้มละ แค่นี้เอง นี่ร้อยเอ็มนะ เออ อันนี้มาสองร้อย ไอ้เชี่ยเอ้ย ได้มาเท่าไหร่เนี่ย อุ้ยเกือบพัน เอ็ม อยู่นะเฮ้ยมีได้นะ ผมว่าน่าจะคุ้มอยู่แล้วเออนี่นี่ได้เกือบได้ได้เกือบพัน เอ็ม แล้วนะ เริ่มเริ่มเริ่มที่ไม่ตีบวกก่อนนะเว้ยเอาแบบ จนจนนะอันนี้ไล่ไล่ดวงไปก่อนนะครับไล่ดวงไล่ดวง อืม เราไล่ดวงเราไล่ดวงเอออันนี้อันนี้แบบไล่ดวงเฉยๆนะครับเออ ผมกังวลยังไงก็ไม่รู้อ่ะไอ้เชี่ย ยาโดเฟอร์มิโนอะไรตีบวกทั้งหน้าในพวกนี้อ่ะไอ้เหี้ย เอาแบบเอาแบบไม่ไม่ ไม่ตีบวกก่อนแล้วกันนะ ข้ามเลยฮะข้ามเลยไอ้เชี่ยนะช่วงมันเหลียว โอ้โหนี่สิบใบ ขอแบบ แพงๆหน่อยได้ปะ มันไม่มีตัวเพลงแล้วปะ ข้ามนะ
Nope.
พวกนี้อะไรตีบวกทั้งหมดเลยนะทั้งหมดไม่มี <laughs> ไม่มีตัวไหนเข้าทีมทั้งหมดเลยอะไรตีบวกกูบอกเลยไอ้เหี้ย โอ้โหเดินเวนเอ้ยไหนหมดยังหมดละ เราไปเริ่มจากนี้ก่อน ไอ้เหี้ย มีอะไรบ้างวะสิบเอ็ดคันเนี่ยไม่รู้เปิดแล้วไอ้เหี้ยมาหน่อยเฮ้ยบวกห้าหน่อย เดินอีก โอ้ยวิ่งมาโอ้โห จี อาร์ ไอ้จบละข้ามเลยสัตว์
Nope.
ยินลินบวกห้าโอ้ อะไรดีบวกทั้งนั้นไอ้เชี่ย อะไรต่อ เอาบอกสองถึงบอกสี่นะ <laughs> ทำไมผมตื่นเต้นวะเฮ้ยเปิดทีละสองเลยเราไม่ โนสนวิช วี อาร์ โอ้เบอร์ยี่สิบสามไอ้เหี้ยใครวะ
Nope.
กากาวะเหรอ โอ้ ต่ำสุดอีกโอ้โห เย็ดเป็ด อะไรดีบวกไอ้เหี้ย เอาอาทิตย์ละหนึ่งนะกันนี่เอ้ยไม่มันมีอันเดียวเออเหี้ยกูยันแล้วเนี่ย เอาหน่อยวะ ขอไฟฟ้าขอไฟฟ้า สลาตัน บวกห้าลูกพ่อบวกเลยก็ได้เหี้ยกูขอสลาตันเนี่ย มาหน่อยหึ อึ๊บ เฮ้ มาดิ <laughs> ไอ้เหี้ย วิทยาเออ โอ้เบอร์ยี่สิบเอ็ดไอ้เหี้ยจบละไอ้ซ่านใครวะ
Nope.
ว้า โอ้โหกูไม่มีดวงเลยหรือไง โอ้โหกูไม่มีดวงเลยหรือไง โอ้แม่เย็ดอือหือ บอกเล็ก จะเป็นรถอ่ะอืม ทีละใบนะ กดไม่เลยเจียมเผลอครับหลอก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 นี่หลอกหลอกหลอก โอ้โหแววจริงมาแต่ไกลปั๊บ หลอก จี เอ็ม เขาเมื่อกี้วิ่งโอ้โห จบแล้วพี่ โอ้หลอก จี เอ็ม อีกทีครับหลอก จี เอ็ม โอ้ไม่ไหวจะพูดไอ้เหี้ยโอ้ใครว่าด็อกบาร์ ถ้ามาเอาขอบอกห้า
Nope.
กูท้อว่ะไอเวน โอ้โหเจ๊งยับไอ้เหี้ย ความหวังของกูอยู่นี่ โอ้เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน โอ้โห แม่ยับสูตรหลอก จี เอ็ม ครับสูตรหลอก จี เอ็ม เข้าไปกดเลยครับเข้าไปกดเลยเข้าไปกดเลย กดวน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 นี่นี่นี่สูตรครับสูตร ขอหน่อยละกัน ขอหน่อยละกัน วี ที อาร์ เบอร์เก้าเฮ้ยเชี่ย โอ้โหสัตว์จบแล้วใครวะนะชิลูเหรอ ใครวะไอ้เหี้ย กาเมโร่ชิลินกาเมโร่เหรอ โอ้โห ถามว่าคุ้มไหมเหรอ มันก็คุ้มเลยนะ มันอุ้ยเชื่อแม่งตัวนี้ได้วะ เออมันก็คุ้มนะคุ้มแหละคุ้มคุ้มเออมันคุ้มเพราะว่าเราได้ ก็พันกว่า เอ็ม อะเออ โอ้โหเฮียลินิเกอร์คูแม่งตีไม่ได้เฮีย ก็มารวมราคาเลยดีกว่านะ เงินเราได้มาแปดร้อย เอ็ม อ่ะตีไปแปดร้อย เอ็ม อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ ตีไปแปดร้อยแล้วกันอ่ะพันหก พันหกบวกสองร้อย พันหกบวกสองร้อยพันแปดพันแปดบวกร้อยหนึ่งก็พันเก้า พวกพวกนี้ก็ได้แหละประมาณ สองพัน เอ็ม นะ ซึ่ง มันก็ไม่ได้คุ้มอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่า ผมมองว่า สำหรับกิจกรรมนี้นะผมคิดว่าก็คุ้มพอตัวแหละเออ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเจ็บ
Nope.
ไม่อยากปลอบใจตัวเองเลยเหี้ย โอ้ ย
Fuck you!
ก็ ท่านผู้ชมครับผมอยากจะบ่นนะ จี เอ็ม ก็ทำเกินไปดูดิ เนี่ยนักเตะซื้อมาบางตัวแบบราคาแม่ง สูงอะไอสัตว์แม่งเอ้ยลดมาหมดเลยเฮียเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอเฮียเดอะบอยกูซื้อมาแต่ว่าเดอะบอยตัวหนึ่งผมซื้อมาตอนหกพันเว้ยนี่นี่นี่ไอเฮียขึ้นไปหมื่นกว่ากูน่าจะขายอะจริง โอ้แม่งเอ้ย ตอนนี้อะ ขายก็ได้วะไอเฮีย ขายไป ไม่ต้องสนใจ เฮ้ยหรือว่าเราตีบวกห้าดอกบาร์กันดีวะ เฮ้ยน่าสนวะ เรามาตีบวกห้าดอกบาร์กันดีกว่าทุกคน นี่โอ้โหแค่เจ็ดร้อย เอ็ม เองอ่ะ กูท้อว่ะ แม่ง นี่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 เดี๋ยวเราซื้อนักเตะก่อน เอามาตีบวกดอกบาร์นะฮะ นี่ ซื้อมาทำไมเยอะๆเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ ห้าตัวครับ เราจะมาตีบวกกันนะครับวันนี้ ปั๊บนี่หลอก จี เอ็ม ครับใส่เลยครับก็ไปใส่ใส่ใส่ นี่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  ปั๊บปั๊บปั๊บสู่จานไรครับสู่จานไร นี่การ์ดนักเตะแบบ ผมจะไม่ยุ่งครับ บอกแล้วครับพี่ก็มือทองอะครับน้องๆอืม ปวดเกินนะครับอืม อะไรเหรอ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยเลยนะ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับนี่ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ